ดีค่ะวันนี้ อาจารย์พาเด็กๆนะคะมากิน ชาบูชิใช่ไหมคะชาบูชิที่เซ็นทรัลนะคะทุกคนก็พาน้องๆพนักงานมาแต่ว่าวันนี้อาจารย์ก็เลยมานั่งคิดว่าเดี๋ยวมาสอนพวกเราดีกว่านะคะว่า มีหนึ่งเทคนิคนะคะกินชาบู อย่างไร ไตไม่เสื่อมนะคะเนาะอ่ะนี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะอันนี้นะคะก็ นี่นะเราก็ไตไม่เสื่อมเราแล้วเนี่ยยังได้ลิ้มรสหรือว่า ได้บรรยากาศที่ เหมือนคนทั่วๆไปที่เขาอยากจะมีแบบมาสังสรรค์กับครอบครัวหรือว่ามาพาลูกๆนะคะพาครอบครัวมากินชาบูกินอย่างไรดีล่ะคะเดี๋ยววันนี้อาจารย์เปิ้ลมาบอกหนึ่งเทคนิคเดียวเท่านั้นเองนะคะอันนี้ให้ดูก่อนนะเวลาที่เรามาแบบนี้เราจะต้องเจออะไรหนึ่งเราเจอน้ำจิ้มถูกไหม เราก็จะเจอน้ำจิ้มถูกไหมคะเราเจอน้ำจิ้มแล้วก็จะมี น้ำซุปใช่ไหมคะที่เขาบอกว่าจะเอาน้ำซุปใสซุปขุ่นแบบไหนใช่ไหมคะเขาก็จะบอกเราว่าเราต้องการน้ำซุปแบบไหนเนาะ โอเคค่ะ นะคะญาติเนี่ยเขาก็จะเลือกแหละอาจจะเป็นเลือกที่มันซอฟต์สุดอาจจะเป็นซุปชาบูธรรมดาอย่างเงี้ยนะคะเนาะแต่ เรื่อง อาหารตรงหน้าล่ะคะเราจะเลือกกินอะไรดีนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสวัสดีค่ะคุณระวีวรรณคุณลิตเติ้ลนะคะ วันนี้อาจารย์เปิ้ลอยู่ที่ชาบูชินะคะที่เซ็นทรัลนะคะตอนแรกก็จะไปทานซิตเลอร์นะคะอาจารย์อยากทานสลัดเขาแต่ว่าก็ น้องๆพนักงานอยากกินก็เดินวนกันกลับมาเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลพาดูนะคะนี่นะคะเห็นไหมหลังจากที่เราเลือกแล้วเนาะก็ ให้ญาติเนาะ ญาติต้องมีส่วนนะเทคนิคนี้เทคนิคเดียวนะคะคือญาติเนี่ยต้องมีส่วน ช่วยคนไข้นะคะเราก็อย่าเลือกที่มันฉูดฉาดมากอย่างเช่น ต้มยำอย่างเงี้ยนะคะอย่างเงี้ยน้ำซุปต้มยำนะคะน้ำซุปต้มยำหรือว่า น้ำซุปดำน้ำซุปอะไรพวกนี้น่าจะต้องมีโซเดียมที่เกินเราก็เลือกเป็นน้ำซุปใส นะคะน้ำซุปใสธรรมดาก่อนแต่ เกลือ เป็นซุปก้อนหรือว่าเป็นซอสซีอิ๊วต่างๆนะคะ ซอสซีอิ๊วต่างๆนะคะเพราะตอนนี้นะคะก็ นะคะให้คุณยาย ไปดูที่มีคอมเมนต์หนึ่งเข้าไปดูก่อนนะคะไปดูก่อนนะคะมีน้ำซุปต่างๆให้เราเลือกเราก็เลือกเป็นน้ำซุปใสแต่ว่าเราจะไม่ต้องทานน้ำซุปนะคะเราจะไม่ต้องทานน้ำซุปเราจะ เอาไว้แค่ลวกผักของเราถูกไหมทีนี้พอหลังจากที่เรารู้แล้วว่าน้ำซุปเราเลือกแล้วเราก็มาดูว่า วัตถุดิบตรงหน้าเราที่เราจะเลือกอาหารเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะอันนี้เป็นปลาดอลลี่เนาะก็จะมีผักมาเห็นไหมคะ ก็จะมีผักมานะคะมีเนื้อนะคะมีเห็ดใช่ไหมคะ อันนี้มีเห็ดนะคะ1 2 3 A กินได้ไหมกินได้เราก็รู้ว่า1 2 3 A กินได้แต่ 3 B 4 5ไม่ได้เราก็ ไม่กินนะคะเขากินก็กินไม่เป็นไรแต่ว่าเราก็จะเลือก อะไรอีกคะไข่อะสมมติไข่ อะ1 2 3 A กินไข่แดงได้1ฟองแต่ 3B 4 5เลิกกินไข่ขาวนี่ไงคะนี่ก็คือการที่เราเนี่ยนะคะ ควรที่จะ เลือกที่เราทานได้เนาะเราก็เอาไข่นี่แหละไปต้มนะคะแล้วเราก็กินแต่เฉพาะไข่ขาวนะคะอันนี้นะแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลเอาไข่ไว้1ฟองนะได้ไข่ไว้1ฟองนะคะแล้วก็ปลานะคะนี่มีปลาด้วยนะคะ ปลาในนี้ประมาณสัก2ช้อนนะคะ เนี่ยก็ให้โปรตีน7กรัมนะคะ ถ้าเราจะกินปลาด้วยไข่ด้วยก็ต้องแบ่งครึ่งๆอาจจะเป็นแบบปลาสัก1ชิ้นไข่ขาวสัก1ฟองนะคะแล้วก็ลวกผักที่เพียงที่เราทานได้มีผักบุ้ง กะหล่ำปีนะคะแต่พวกเห็ดต่างๆไม่มีเห็ดหูหนูพอไม่มีเห็ดหูหนูเราก็กินไม่ได้ไงคะทุกคนนะคะนี่ก็เราก็ดูว่า เอ๊ะเหมาะกับเรายังไงนะนะคะ สมมติว่านี่เป็นหมูอ่ะเด็กๆสั่งหมูมา หมูหรือเนื้อนะคะนี่นะคะ ไม่เหมาะกับเราละเราก็ไม่ทานนะคะเราก็ดูแบบประเภทถ้าเป็นอย่างนี้นะถึงจะเป็นน้ำซุปเราก็ไม่เอาถูกไหมคะ เราก็ไม่เอาเราก็เลี่ยงนะคะ บล็อก แบนแล้วก็ delete เลยลูกมันจะมี2วิธีนะคะคนไม่น่ารักไม่เอาไว้ในเพจนะคะคนไม่น่ารักไม่เอาไว้ในเพจนะคะทีนี้พอเราดูเมื่อกี้เลือกเนื้อเลือกหมูแล้วนะคะ เห็ดออรินจิเอาไหมไม่เอานะคะกวางตุ้งเอาไหม ก็ อาจจะพอได้นะนะคะ ไก่ล่ะหมูล่ะตัดไปเลยค่ะเราเลือกปลากับเราเลือกไข่ขาว แต่ถ้าไทย1 2 3 A คุณอยากทาน ไก่บ้างหมูบ้างเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะสัก1ชิ้น2ชิ้นหรือกุ้งขาวเล็กมีกุ้งขาวเล็กด้วยนะเดี๋ยวอาจารย์หากุ้งขาวเล็กก่อนกุ้งขาวเล็กเนี่ย นี่ นะคะอันนี้นะคะอันเนี้ยนะคะโปรตีนน่าจะประมาณเกือบ7กรัมเห็นไหมคะนี่คือการแบบเขาเรียกว่ามีความรู้ในการเลือกอาหารนะคะเดี๋ยวทักทายกันก่อนคุณนงรักคุณนนทิยาสวัสดีค่ะเปาเปานะคะเนาะถ้าจะให้ง่ายนะทุกคนเอาน้ำจิ้มสุกี้อาจารย์มาหรือน้ำจิ้มแจ่วใส่กระปุกเล็กๆมานะคะน้ำจิ้มสุกี้หรือน้ำจิ้มแจ่วใส่กระปุกเล็กๆมานะคะเราก็จะได้กินชาบูอร่อยที่สุดในโลกแล้วก็สบายใจสบายใจกันไปเลยค่ะนะคะอันนี้นะคะโปรตีนเกือบ7กรัมนะคะโปรตีนนี่เจอแล้ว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 ปุ๊บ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  นี่นะคะ วุ้นเส้นค่ะวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นนะคะ อันนี้ไม่มีโปรตีนนะคะเราก็เอาไว้อันนี้อาจารย์เปิ้ลขอนะคะ อันนี้ขอนะคะนี่นะคะ วุ้นเส้นนะคะวุ้นเส้นนะคะแล้วก็ เดี๋ยวนะมีอะไรอีกถ้าเป็นประเภทปลาดอลลี่เนี่ยนะคะจริงๆเอาวุ้นเส้นด้วยใช่ค่ะคุณจุไรเก่งมากเอาวุ้นเส้นด้วยวุ้นเส้นเนี่ยสัก3ถ้วย 3-4 ถ้วยได้เลยนะ 3-4 ถ้วยได้เลยนะวุ้นเส้นนะคะเนาะ อ่ะนะคะน้องขอบคุณมากนะลูกนะคะอันนี้เขาสั่งนะคะเขาสั่งนะคะไม่ใช่
เหมือน
อ่ะนะคะอันนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ก็ดูนี่เต้าหู้นะคะ
มันไม่เหมือน เมื่อกี้
ถามว่าอันเนี้ย ไต 3D 4 5 ควรไหมอาจารย์ว่าไม่เอาดีกว่าเราเอาไข่หรือปลา
ไม่มีแบบ
ดีกว่านะคะอันนี้ก็จะเป็นทั่วๆไปกินได้นะคะทุกวันนี้แม่บอกให้พกน้ำจิ้มอาจารย์ไปด้วยถูกต้องค่ะเก่งมากค่ะคุณเดียน่ารักมากนะคะบอกคุณแม่ ถ้าเป็นจะกินสุกี้นะน้ำจิ้มแจ่วหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือน้ำจิ้มสุกี้ของอาจารย์ใส่กระปุกเล็กๆไปค่ะคุณแม่ค่ะไปจิ้มจิ้มจิ้ม ได้บรรยากาศแต่ไตนี่แต่ว่าโซเดียมต่ำเนาะ ลูกชิ้น ไม่เอาลูกชิ้นไม่เอานะคะอันนี้อะไรนี่นะคะ นี่เส้นราเมงนะคะไม่เอาเอาไปคืนนะคะ สนุกดีนะคะจริงๆตัวเองมาเขาก็ไม่ค่อยได้ทานอะไรหรอกค่ะแต่ว่าคิดถึงพวกเรานะคะเพราะอาจารย์ก็คิดว่า คำว่าคุณภาพชีวิตอะมันก็ต้องได้ไปไหนมาไหนกับเขาบ้างแหละแต่ว่าเราก็ต้องรู้ว่าเลือกอยู่เลือกกิน เราก็ต้องกินให้สอดคล้องเหมาะสมอันนี้คือสำคัญที่สุดนะคะสำคัญที่สุดที่อาจารย์ห่วงนะคะแต่สิ่งที่อาจารย์ห่วงไม่แพ้กันก็คืออยากให้คนไข้ได้มีโอกาสได้ไป ชื่นชมบรรยากาศนอกบ้านกับเขาบ้างอย่าให้อยู่แต่บ้านนะคะเขาก็อยากมีชีวิตมีคุณภาพเหมือนเราเนาะอันนี้ ผักกาดขาว
เห็ดนี้มันเหนียวพอ
ผักกาดขาวกินได้นะใส่ผักกาดขาวให้แม่ด้วยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ใส่ให้แม่ด้วยเอาลูกอ่ะ
เห็ดนี้มันเหนียว
เอาลูกอ่ะเต้าหู้นะคะเต้าหู้เห็นไหมคะเนี่ยเขาเรียกว่าชีวิตที่มีคุณภาพเอาลูกอ่ะ นะ
ผมว่าชอบมันย่าง
มีชีวิตที่มีคุณภาพใส่ไปเลยลูกเดี๋ยวแม่กินทีเดียวนะคะนี่แหละค่ะคำว่า เวลาที่มาเที่ยวข้างนอกอย่างเงี้ยเราก็ได้ความรู้ไปด้วยเนาะเอ๊ะน้องขามีสาหร่ายไหมลูก สาหร่ายที่เป็นเขียวๆอ่ะ
เป็นชิ้นๆ
เอาสัก3ก็ได้ลูกสาหร่ายอาจารย์ก็ชอบแต่พวกเราล่ะไม่เอาดีกว่าเนาะพวกเราไม่เอาดีกว่าแต่ว่าอาจารย์ชอบไหมอาจารย์ก็ชอบอยู่นะคะเนาะ ขอบคุณมากลูกนี่นะคะนี่อันนี้อาจารย์ทานได้แต่พวกเราไม่ควรนะคะแต่ว่าถ้าไประยะต้นๆก็ทานได้นะคะ อาจารย์สวยมากหน้าใสขอบคุณนะคะคุณเกดน่ารักที่สุดเลยนะคะคุณไหมสวัสดีค่ะนะคะ เนาะ มีหอยมีปลามีเนื้อมีหมูมีไก่ไม่ต้องไปเสียดายค่ะว่า
มันเหี่ยวแห้งแล้วเนี่ยยาย
ไม่ได้กินอย่างเขาเสียดายนานๆกินทีเอาสักหน่อยไม่เอาไม่ต้องคิดแบบนี้นะคะทุกคนให้เราคิดแค่ว่าเรามาชื่นชมบรรยากาศเขาแล้วเราก็จะได้ทานอาหาร ที่อร่อยๆแต่ที่สำคัญต้องสบายใจสบายใจด้วยถูกไหมนะคะคุณยายจะเอาอะไร
แค่สามพอนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกน้อง
เดี๋ยวน้องมองหน้าใช่ไหม
อาจารย์ตามสบายเลยค่ะ
นะคะก็เดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลดูก่อนนะคะ
น้องคะ
หมูสามชั้นไก่ผ่านไปนะคะลูกชิ้นหอย
ขอบคุณค่ะ
นะคะ เรานะคะขอบคุณมากลูกนะคะ
โอ้ย
แกงนี้กินเก่งมากเลยนะคะทุกคนค่ะอาจารย์ชักกลัว
นี่อย่างนี้สามได้แค่นี้เอง
นะคะ นะคะ
ไม่เป็นไรค่ะยายนี้ยังเยอะอยู่เลย
ยายยังไม่เอาไก่เลย
นะคะเห็นไหมคะว่าเราเหมือนสมมติว่าอาจารย์เป็นคนไข้โรคไตสมมตินะเป็นไตระยะที่5สมมตินะไม่เป็นหรอกสมมติเฉยๆนะคะ อาจารย์เราดูแลสุขภาพเราไม่เป็น
เอาอะไรอีกไหม
แต่คนที่เขาไม่เป็นเนี่ย
ไม่หวานแล้วไหมหวานเคี้ยวป่ะ
เขาก็ต้องคุมถูกไหมเขากินเค็มมากเขากินเนื้อสัตว์มากเขาก็มีโอกาสไตเสื่อม ฮะ
อืม
เขากินเค็มมากเขากินเนื้อสัตว์มาก
แม่หันทางผักค่ะ
เขามีโอกาสไตเสื่อม <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องควบคุมอาหารเหมือนกันนะคะ คุณสมคิดสวัสดีค่ะนะคะ คุณบิงโกบอกว่าไตระยะที่4ถ้าต้มชาบูรวมกันเราตักแต่ผักกับโปรตีนที่ทานได้ พอได้ค่ะพอได้ใช่ใช่ค่ะเยี่ยมมากกับคุณบิงโกใช่ค่ะประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยกินกับน้ำจิ้มอาจารย์ไม่กินน้ำซุปไปต้มผักลวกแล้วก็อย่าลืมว่าวุ้นเส้น นะคะวุ้นเส้นเนาะ เนี่ยนะคะรู้สึกว่า อาจารย์ว่าไลฟ์นี้ดีนะเป็นการแบบเรียนรู้ด้วยของจริงนะคะเรียนรู้ด้วยของจริงๆแล้วก็ทำให้เราได้เห็นภาพไงว่าเอาจริงๆเรามาได้ถ้าหลุดกินแค่หนึ่งมื้อก็ไม่ได้เหรอคะนะคะ น้องต้องเข้าใจนะลูกว่าถ้าเรากำลังคุมอาหารอยู่นะคะเรากำลังต้องการที่จะไม่ตัดฟอกไตนะคะแล้วไตระยะท้ายๆ ถ้าเราหลุดหนึ่งมื้อ มื้อนั้นแหละอาจจะเป็นมื้อที่อันตรายมื้อนั้นอาจจะทำให้เราน้ำท่วมปอดมื้อนั้นอาจจะทำให้เราเกิดภาวะ
แค่พาสะพ้ายใหม่มา
บวมมากก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย คำว่ามื้อหนึ่งหลุดมื้อหนึ่งเราต้องดูว่าเราเป็นไตระยะที่ไหนเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นไตระยะท้ายๆต้องไม่หลุดเลยค่ะขอให้มันดีขึ้นมากๆก่อนนะคะเพราะการกินแบบนี้กินเมื่อไหร่ของเสียรับเมื่อนั้นเอาเป็นว่าคุ้มไหมกับการที่อาจจะเกิดภาวะอะไรก็ได้ทุกคนถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ว่าเราถ้าไม่จำเป็นไม่หลุดดีกว่าเนาะขอแค่ว่าเราได้มีโอกาสไปเหมือนคุณบิงโกพูดเนี่ย ได้เอาไปลวกผักแล้วก็คลุกไข่ลวกวุ้นเส้นกินเราเหมือนทานสุกี้แห้งกินที่บ้านนะทุกคน นะคะแล้วก็มีน้ำจิ้มของเราถ้าเราอยากกินอารมณ์เหมือน ไอ้ที่เป็นแบบแจ่วฮ้อนอ่ะเราก็น้ำจิ้มแจ่วอาจารย์ไปถ้าอยากจะกินเหมือนน้ำจิ้มแบบมีน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหมจิ้มกุ้งนิดหน่อยหรือว่าจิ้มไข่อะไรเงี้ยก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดไป แต่น้ำจิ้มสุกี้ไม่ควรพลาดนะใส่กระปุกไปเหมือนที่หนูบอกอะค่ะเมื่อกี้ที่ใครบอกพกพาเนาะ
ตอนนี้ทุ่ม 20 ทุ่ม 20
โอเคนะจ๊ะนะคะอาจารย์เปิ้ลเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยว จะตั้งทานนะเขาซะหน่อยนะแต่ว่าเราต้องทานผักเพราะช่วงนี้กำลังคุมด้วยคุมอาหารด้วยนะคะ อยากคุณสวยนะคะ <laughs> อยากคุณสวยก็ต้องกินผักแล้วก็อย่ากินจุกกินจิบนะคะบอกตัวเองอยู่บ่อยๆนะคะแต่เห็นพวกนี้ก็กินก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะทุกคน น่ากลัวมากเลยนะตัดมาที่ทาง พนักงานของดิฉันนะคะ อาจารย์ขาวติดโควิดต้องกินยาโมโนพิราเวียมีผลต่อไตไหมนะคะยาทุกอย่างมีผลต่อไตค่ะแต่ว่าถ้าเราเป็นโควิดเราก็ต้องรักษาโรคนั้นก่อนแต่ว่าควบคู่ไปกับคุมอาหารนะจ๊ะหนูนะคะควบคู่ในการคุมอาหารด้วยแล้วก็กินยาด้วยถึงแม้จะเสื่อมลงแต่เสื่อมไม่มากแล้วพอเวลาเราหายจากโควิดแล้วเราก็รีบมา ดูแลตัวเองจะได้ฟื้นฟูได้เร็วเนาะโอเคไหมนะคะจ้ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะอาจารย์เปิ้ลเป็นกำลังใจให้นะเป็นหมอรักษาตัวเองไปที่ไหนก็ไม่ต้องกลัวค่ะแล้ววันนี้อาจารย์เปิ้ลดีใจมากนะคะมี คุณพี่ท่านหนึ่งนะคะคุณอาท่านหนึ่งนะคะเป็น เขาบอกว่าเขาดีขึ้นนะคะแล้วเขาก็มาซื้ออาหารร้านอาจารย์แล้วเขาก็แบบ เขาบอกเขาดีขึ้นแล้วน้ำตาเขาคลอมากเลยแสดงว่าเขาซาบซึ้งใจกับตัวเองมากแล้วเขาก็รู้สึกแบบอาจารย์ถามว่าใครเก่งอาจารย์ถามว่าใครเก่งเขาก็บอกว่า ตัวเขาเก่งใช่ค่ะถูกต้องแล้วค่ะคุณอาผู้ชายที่มาหาอาจารย์วันนี้คุณอาเก่งมากนะคะชนะอะไรไม่เท่าชนะใจตัวเองและคุณอาถ้าไตดีขึ้นคุณอามาซื้อผลิตภัณฑ์ของอาจารย์เปิ้ลด้วยความสุขนะคะก็เลือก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 นะคะแต่อาจารย์เห็นแววหน้าแววตาแล้วอาจารย์ดีใจเลยนะคะที่คุณอาแบบน้ำตาแกคลอเลยนะแล้วแกก็บอกว่า ผมดีขึ้นนะคะอาจารย์ดีใจมากๆนะคะที่เห็น คนไข้นะคะลุกขึ้นมาดูแลตัวเองและที่สำคัญเนี่ยคนไข้รู้ว่าคนที่เก่งที่สุดไม่ใช่อาจารย์ค่ะคนที่เก่งที่สุดคือตัวของคุณเองเพราะฉะนั้น ไปเป็นกำลังใจให้กับตัวเองแล้วก็คิดเสมอว่า ถ้าคนอื่นเขาทำได้เราก็ทำได้นะคะถ้าคนอื่นเขาทำได้เราก็ทำได้นะคะมาไม่ทันเลยมีกรอบอร่อยนะคะคุณออนบดีโรตีด้วยขอบคุณมากนะคะ ขนมอาจารย์เป็นผู้ช่วยเราเนาะแต่ตัวเราก็เป็นตัวหลักที่ดูแลตัวเอง วันนี้ทำขนมออกมาสนุกสนานมากเลยเพราะทุกคนมีความสุข ที่เห็นคนไข้ชอบขนมของอาจารย์นะคะชอบมีกรอบชอบปั้นขิดชอบกีบลำดวนชอบทองแข็งนะคะแล้วก็ชอบทองแผ่นนะคะชอบข้าวแตนนะคะข้าวแตนนี่จะมาอีกทีวันพุธนะคะหมดแล้วนะคะที่มาตอนนั้น200กระปุกหมดแล้วแต่มาอีกทีวันพุธใครอยากได้แล้วก็รีบสั่งนะคะวันนี้โปรโมชั่น5กล่องขนมกับน้ำพริกส่งฟรีวันสุดท้ายแล้วนะคะ5กล่องขนมกับน้ำพริกส่งฟรีวันสุดท้ายแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะใครอยากได้อะไรให้สั่งไว้คุณมีออเดอร์ไว้แน่นอนคุณสบายใจคุณได้แน่นอนนะคะแต่ถ้าคุณไม่มีออเดอร์แล้วคุณแบบว่าเมื่อไหร่จะมีของมีของแล้วค่อยสั่งมีของทุกวันค่ะแต่จะไม่ได้ส่งให้คุณสิเพราะคุณไม่สั่งสักทีนะคะคุณต้องสั่งไว้เก็บไปล่วงหน้าแล้วคุณจะไปคิดว่าเดี๋ยวหมดแล้วค่อยสั่งใหม่อันนั้นเดี๋ยวมันจะไม่ทันขาดตอนนะคุณเพราะว่าเป็นขนมที่คุณไม่ได้หาได้ทั่วๆไปตามท้องตลาดและเป็นขนมที่ทำมาเพื่อตัวคุณไงแล้วก็เฉพาะสำหรับคนไข้โรคไตด้วยอาจารย์จึงย้ำให้พวกเราเนี่ยนะคะมีสต็อกไว้ พอแบบไม่ต้องรอหมดนะคะเราก็สั่งไว้เพราะว่าเขาทำใหม่วันนี้อยู่กับเราได้อีกประมาณ2 เดือนนะคะ2 เดือน3 เดือนถ้าเราแต่ไม่ถึงหรอกค่ะเดือนเดียวก็หมดแล้วคนไข้ของอาจารย์เนาะไปแล้วค่ะน้องเริ่มล้างจาน เสียงดังแล้วคงจะบอกว่าหนวกหูแกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าคุณเป็นหมอรักษาตัวเองนะคะแล้วก็บ้านเป็นโรงพยาบาลที่ดีที่สุดนะคะแล้วก็
ตัดภาพมาทางนี้
อาหารของคุณก็เป็นยานะคะแม้ไม่กินชาบูก็ต้องกินชาบูให้เป็นยานะคะกินด้วยความเข้าใจกินด้วยความรู้ส่วนเบนโตะนะคะรอบส่งวันพุธใกล้จะเต็มแล้วคุณรีบสั่งนะนั่นคือยาของแท้เลยค่ะนะคะเบนโตะอาจารย์เปิ้ลคือยาของแท้เลยแล้วเป็นยาที่อร่อยด้วยวันพุธที่จะส่งใกล้เต็มแล้วนะคะโชคดีนะคะทุกคนนะคะแล้วก็
ตัดภาพมาทางนี้ กินดูค่ะยาย
สำหรับรายเดือนวันพุธเนาะเอางี้แล้วกันให้โปรโมชั่นใครสั่งรายเดือนนะคะรายเดือน2มื้อแล้วก็3มื้ออาจารย์ให้ส่วนลด 5% นะคะสำหรับรายเดือน2มื้อหรือ3มื้ออาจารย์ให้ส่วนลด 5% นะคะอยากสวยเหมือนอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากนะคะคุณออนวีนะคะใครอยากกินเบนโตะในวันนี้นะคะเฉพาะรายเดือน2มื้อกับรายเดือน3มื้อนะคะให้ส่วนลด 5% นะคะทุกคนเนาะอาจารย์ขออนุญาตทานเขาก่อนนะคะเด็กๆเขากินไปครึ่งท้องแล้วค่ะนะคะกินซะหน่อยนะคะจ่ายตังค์กับเขากินซะหน่อยนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสำหรับวันนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะแต่ต้องไม่ลืมนะคะทุกคนค่ะกินอาหารเป็นยาดีกว่ากินยาเป็นอาหารนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่อุดหนุนผลิตภัณฑ์ทุกอย่างนะคะแล้วก็อย่าลืมนะ5กระปุก น้ำพริกกับขนมส่งฟรีคืนนี้คืนสุดท้ายแล้วอีกหลายวันค่ะถึงจะจัดโปรให้เพราะว่า จัดบ่อยทำไม่ทันค่ะทุกคนนะคะบ๊ายบายนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย ได้เห็นตัวจริงแล้วนะคะ คนเหล่านี้นะคะคนเหล่านี้นะคะคนเหล่านี้นะคะ